สวัสดีทุกคนและคนดูทุกท่านนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็น manager หน้าเก่าหน้าใหม่นะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง PK นะวันนี้เราอยู่กับเกม Limbus Company นะวันนี้เดี๋ยวเราจะมากันแปลกๆนิดนึงเพราะว่า คือผมได้รับ concept มาจากช่อง ท่านผู้จัดการหมื่น sub ผู้หนึ่ง อ่ะหรือว่าหมอลำเกมเมอร์ที่เรารู้จักกันแหละ คือเขาไกด์ให้ผมแบบว่าเอาข้อมูลส่วนนี้มาทำเผื่อมันจะมีประโยชน์ให้กับคนที่มาเล่นเกมภายหลังนะก็คือมันจะมีด่านที่คัดคนเล่นเนื้อเรื่องที่ชอบกด skip แล้วก็ชอบติดด่าน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเล่นผ่านยังไง ซึ่งด่านนั้นก็คือด่าน สี่ขีดสี่แปด ของ เนื้อเรื่องยี่สังเนี่ย ด่านนี้ ด่านที่เราต้องสู้กับดงเบกเอ่อซึ่งเขาได้ไกด์วิธีผมอยู่ว่าวิธีการที่จะชนะได้นั้นมันมีวิธีที่แบบ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามันเป็นยังไง ซึ่งตัวที่เราต้องการที่จะใช้นั้นมีแค่ตัวละครตัวเดียวก็คือ ยี่สัง ยี่สังล่างนี้ ยี่สังล่างอาจารย์เว่ยนะ จะใช้เวลห้าสิบก็ได้ หรือว่าเอาชัวร์ไปเลยก็หายืมมาเวลหกสิบ เนี่ยอีโกอีโก้อะไรพวกนี้ไม่ค่อยจำเป็นเลย เราจะเอาไปแค่ตัวเดียวก็พอ
흑수
แล้วเราก็กดเข้าด่านไป
오 만곡된 직선을 직선으 로 질주하 겠소.
เดี๋ยวผมจะอธิบายดูว่ามันเป็นยังไง
リンバスカンパニーの皆さんとご一緒できて本当に嬉しいです。
อ่ะ เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนแล้วกันนะเผื่อที่ใครที่ จะไม่เอ่อไม่รู้ว่า mechanic มันเป็นยังไงนะ จริงๆแล้ว mechanic บอสตัวนี้มันเข้าใจง่ายๆมาก ก็คือมันจะมี passive อยู่สองอย่างก็คือ blooming แล้วก็ rupture rupture เป็น debuff เอาไว้เล่น ส่วน blooming เป็น debuff ประจำตัว ซึ่งวิธีการแก้ไขของยีซังร่างนี้นะก็คือว่าถ้าเรากดกันเนี่ย
탄화 휴재
skill กดกันของยีซังเนี่ย
개 인의 꼴 몰지 마시오.
มันจะเขียนว่า
전쟁 에 전념 하시오.
ลบเอฟเฟกต์อันตราย หรือว่าเอฟเฟกต์ที่เป็น debuff ติดลบอะออกไปหนึ่งอย่าง หนึ่งอย่างเลยนะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราติด เราติด Rupture เราก็จะลบ Rupture ออก แต่ถ้าเราติด Blooming เราติด Blooming มันก็จะลบ Blooming ออก ซึ่งวิธีการสู้กับบอสตัวนี้นั้นมันไม่ได้ยากขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าเราจำไม่ได้ว่ามันทำยังไง อย่าง phase แรก turn แรกตอนเนี้ย เรากดกัน แล้วเราก็ใส่ไปที่ skill นี้เลย ใส่ไปที่ skill สีเขียว เพราะว่า skill สีเขียวมันติด debuff สองอย่าง มันจะเลือกลบอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเราไม่ติด Rupture มันจะลบแต่ Blooming แล้วพอถ้าเกิดว่ามันครบ Blooming ห้าแต้มปั๊บ บอสมันจะทำการกบอสมันจะทำ damage ใส่เราร้อยเปอร์เซ็นต์ทันที มันอยู่ skill ไหน อ่านี่ เนี่ย Fully Bloomed ทำ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราติด Blooming ครบห้าแล้วเราจะถูกล็อกตัว แล้วเราก็จะถูกฆ่าทันที มาเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวเล่นให้ดูว่ามันเป็นยังไง
일기 단 천.
turn แรกกดกันไปเลย แล้วเราก็ยอมโดนตี
모든 것을
นี่เห็นไหม
友人の皆さんの状態に
blooming เราถูกลบ
何か変化が。
เนี่ย debuff เราถูกลบออกไป
평 화 휴재,
ไม่มีเลยนะ
개인의 골몰지 마시오. 전장에 전 념하 시오.
ส่วน turn สองก็ไม่ได้ยาก turn สองก็เหมือนเดิม skill สีเขียว skill ไหนที่มันแปะ Rupture แล้วก็ blooming เราก็เอา skill ไป cast แล้วก็กดกัน จะกดกันคนละ skill ก็ได้ หรือจะกดทับ skill เดียวกันก็ได้
일기당천. 하나 넘고 둘 넘고 꺾고 제철.
効果的な攻撃でした。
모든 것에 견뎠어.
โอเค ทีนี้เราเข้ามาที่ phase ที่สาม
カンテさん、
มันจะมี
なんだか
มันจะมีต้นไม้ขึ้นรอบตัว
ただならぬ気配を感じます。
ซึ่งเราก็ไม่ต้องคิดมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นตาม step turn หนึ่ง turn สองมาแล้วอะเราก็เล่นแบบ turn หนึ่ง turn สองไปเลย เราก็ดูก่อนว่า skill ไหนมันแปะ blooming แล้วก็ Rupture เนี่ย อย่างนี้มันแปะสามอันใช่ไหม เราก็กดตีไปสองอันก็ได้ เนี่ย ตีตีไปสามอันก็ได้ เอ้ยตีไปสองตีไปสองอัน แล้วก็กดกันอันหนึ่งตีไปสองกัน ตีไปสองกดกันอันหนึ่งหรือว่าถ้าเอาชัวร์ไปเลยก็กดกันสามอัน
일기당천.
ซึ่งนอกจากที่เราจะกดกันแล้วเราก็ได้ค่าสติด้วยนะ เพราะว่าค่าสติมันจะ boost ให้ตอนที่เรา cast เหรียญชนะ
모든 것에 견뎠어.
敵に変化が見られます。
เนี่ย blooming โดนลบ เหมือนเดิม พอมาถึงเอ่อ turn ที่สี่ใช่ไหม ตอนนี้เราก็ต้องไม่กังวลละ เพราะว่ามันมีแต่แปะ blooming อย่างเดียวละ turn นี้เราสามารถทำ damage ได้เลย จะอย่างนี้ก็ได้ นี่ อย่างนี้ แต่ว่ากดกันอันนึงนะ ย้ำด้วยว่าต้องกดกันตลอด อย่างละ turn
일 기당천.
เดี๋ยวมันจะมี phase ทำ damage อยู่ เดี๋ยวช่วงหลังๆเดี๋ยวมันจะมีช่วงระยะเวลาให้เราลงอยู่ จริงๆแล้วบอสตัวนี้สู้ไม่ยากนะ ถ้าเกิดว่าเราอ่าน skill แล้วก็เราเข้าใจ mechanic มันตั้งแต่แรก แต่อันนี้คือสำหรับคนที่มาเล่นหลังๆเขาอาจจะไม่รู้ว่าจะผ่านยังไง แล้วก็ชอบข้ามไอชอบข้ามเนื้อเรื่องชอบข้าม skill กัน อันนี้คือวิธีที่เล่นง่ายที่สุดละ
모든 것에 견뎠 어.
โอเค
ダンテさん、
พอถึง phase นี้ใช่ไหม
なんだか
phase นี้จริงๆแล้ว phase นี้เราทำ damage ได้เลยก็ได้
ただならぬ気配を感じます。
แต่ผมแนะนำให้เรา cast ไอ้ต้นไม้ออก ทั้งสี่ต้นเลย ส่วน skill ช่องหนึ่งว่างใช่ไหม เราก็จริงๆเราลง damage ไปเลยก็ได้
일기당천.
อ่าต้นไม้มันก็จะหายไปใน turn นี้
敵が来ます。
โอเค
全員備えてください。
ซึ่ง turn นี้เราสามารถลง damage ได้เลย เราไม่ต้องกังวลละ เพราะว่ายังไงถ้าเรา cast ชนะ เราก็เล่นต่อไปได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเราจะโดนแปะเอสถานะพวกที่พวกบ้านนี้
일기당천. 넘고 안 넘고 무수히 넘고
มันใช้เวลาลำนานนิดนึง
얼 마 든지
แต่ว่าอันนี้คือ
꺾어 제쳐.
สามารถเล่นได้แบบง่ายๆเลย
ダンテさんの作戦、とても効果的でした。
แค่จำไว้ก็พอว่าช่วงระยะ phase จนกว่าจะถึงช่วง
물 넘고
skill ต้นไม้อะมันจะเป็นสีฟ้า
꺾어 제 쳐.
ตอนนั้นเราตอนนั้นเราต้องกดกันไปเรื่อยๆก่อน หรือถ้าเราเอาชัวร์ไปเลยแล้วก็นี่แหละลง damage อย่างนี้เลย แต่เล่นตามผมจะโอเคกว่า
넘 고 물 넘고 꺾어 제쳐.
เรียบร้อยละ stagger ละเนี่ยเดี๋ยว turn เดี๋ยว turn นี้จบไปปั๊บเราก็จะสามารถลง damage ได้อีก turn หนึ่งจะกลายเป็นสอง turn ที่เราทำ damage ได้
겹 겹
นี่
リンバスカンパニーの
의 중문
เห็นไหม
皆さんとご一緒できて
뚫어 보이 겠 어.
พอเป็นอย่างนี้แล้วแล้วเราก็กด
本当に嬉しいです。
damage ไปเลยก็ได้
일기당천. 넘 고 안 넘고 무수히 넘고 얼마든지 꺾어 제쳐. 겹겹 의 중문
ダンテさん、なんだか
뚫어보이겠어.
ただならぬ気配を感じます。
นี่ก็เหมือนเดิม กด win rate ไปเลยก็ได้ แล้วแค่ชนะยังไงมันก็ตาย
일 기 당 천.
ที่จริงมันจบเร็วกว่านี้ turn หนึ่งนะ แต่เมื่อกี้ damage น่าจะขาด เพราะไม่ได้เก็บอันนี้ไว้ เก็บ skill เขียวไว้
바람 불어오는 대로 짓밟아라.
จบ
마침 내 굴레 하나를 끊었어.
เนี่ยเรียบร้อย โซโล่ตัวเดียวจบชนะร้อยเปอร์เซ็นต์
두려움 없이 나아갈 수 있 는
แถมเล่นง่ายด้วย ถ้าเราเข้าใจเมื่อกี้เนี่ย
아 씨가 그리 던 홍원이
ไม่ยากไม่ยาก
한 걸음 더 가까워 진 것 이오.
ถ้าเกิดเราไม่มีตัวนี้ก็สามารถไปขอ add ไอดี
그러 니
ในกลุ่มคอมูก็ได้ หรือว่าจะไปกด
언젠가 재회할 날
อ ขอเพื่อนที่มีหรือว่าเราจะไปหาตัวมาก็ได้
꼭 내게 로 은자를 풀어주시오.
แต่ว่ายี่ซังร่างนี้มันอยู่ใน season อ่าซีซั่นหก
내 그것 만을 바라고
ถ้าเกิดว่าเราสุ่มได้เราก็จะ
온몸에 피 를 묻혀 가 며
มีไว้เล่นเอง
쉼 없이 달리고 있으니
แต่ถ้าไม่มีไว้เล่นเองก็ไปหายืมเอา ผมว่าหายืมเอาจะง่ายกว่า นะ ประมาณนี้นะวิธีการเล่นด่าน สี่สี่แปด นะสำหรับคนที่ผ่านมาแล้วก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ แต่ว่าคนที่ยังไม่ผ่านหรือว่าเพิ่งมาเริ่มเล่นใหม่นะก็อาจจะติดด่านนี้กัน ก็ถือซะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ให้ข้อมูลไว้เกี่ยวกับคนที่มาเล่นรุ่นหลังแล้วกันนะ ในช่วงซีซั่น ซีซั่นเจ็ดนะครับผมของเอ่อเรลชูนะ ผมกับผมปอน PK นะครับผมเมเนเจอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
산 넘고 산 넘고 무수히 넘고 얼마든지 넘고 제철. 겹겹의 주문.
ダンテさん。